พี่น้อง
มา
ตอนนี้อยู่
กินนี่เนาะ
อ่า โอ้ยข่อยลืมความหมดอยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official พี่น้องมึงอันนี้คิวเลยไปคิว
ซื้อ อือซื้อก็ซื้อมาให้กูที่บ่อือ
ข่อยมีลิปงามเด้อข่อยบ่ให้เจ้าก็ได้เจ้าเว้ากับข่อยม่วนๆก่อน
บ่
เออบ่ต้องเอา
เอา
<laughs> บ่บ่บ่ให้
เอามา ปุ๊บ
อืมบ่ให้
เอาที่เนี่ย
<laughs> บ่ให้
ให้บ่ให้บ่
<laughs>
ฮะจะให้บ่
มีลิปงามเด้อใส่แต่งให้มันแล้วแลงโลดแต่งหน้านั่นน่ะ
อยู่ที่คนงามค่ะก็งามคือเก่า
นี่พี่น้องมีหยังแหน่อาบอยู่เบิดมื้ออาบน้ำ
<laughs> อาบแต่น้ำตัว
อาบหมดมื้ออาบน้ำ
ขึ้นมาต้องหาห้องน้ำก่อนเนาะพี่น้องอันดับแรกก่อน
โอ้เปลี่ยนกางเกงแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นเก่งแล้วขนมก็โยนไปโยนมากันว่าที่โตนมันเนี่ยเนาะกิน
ข่อยบ่พากินเจ้าบ่ได้กินดอกขนมเว้าซื่อซะข้อยบ่มักขนม
ให้กินนี่
ลาละกิน
แล้วคือบ่เอาไปหิมนีลากิน
เอ้ามันเป็นเพื่อนกันมันมีธงนั่นนี่เพื่อนมันสีเดียวกันกับบักอือนี่
เพื่อนอยู่ใส่ เพื่อนนั้นเป็นปลาทู
บ่มันสีเดียวกันกับบักอือนั่น
กินแล้วบ่จักหิมนี่มุกจักคว่ำนี่
เอาเจ้าล่ะบ่มีมารยาทล่ะกินแล้วก็
สร้างเป็นนี่
หยอกขยะเจ้าก็ไปกินนะติ
หิมบ่เป็นเลยโอ้คนนี่เนาะ
อ้าวก็เอื้อยล่ะอาศัยบ่ให้ใส่บ่ให้อาศัยเอื้อยสิอาศัยลิงติเด้
ลิงนั่งเขียวนี่ล่ะ
เออ
นี่งาม
โอ้
เอานี่ก่อนนะเฮ็ดของเอ้ยหักออกเนี่ย
ย คนหยังมาเกิดมางามคักแท้พี่น้อง
นั่นน่ะพ่อ
แฮ่งอยู่แฮ่งหนุ่มไปหน้ามาอยู่สาวน้อยทีแรกว่าซั้นเอดเปียดอยู่ว่าแม่นอั่นบักแตงโมตกรถ
<laughs> แตงโมมันตกหล่นอยู่
เอ้ามันตกรถเอดเปียดเนาะ
เอ๊ะ เอ้าก็เปิดมาได้บ่เนี่ย
เออ มังสิเปิดให้โอ้จับไว้ให้แหน่
อ๋ออีเมี่ยงเอาคนสวยเนี่ย
อย่าเอามือไปบังกล้อง
ใช่ใช่
หน้ากล้อง มีมารยาทแหน่
คนนี้อยู่มารยาทนะ
เอ้า
<laughs> เอาคนเก่ง เออ เก่ง
ขอบคุณก่อน
<laughs>
ขอบคุณเดี๋ยวนี้
ยังเย่ของ
มันขอปิดขึ้นเด้ขอปิดขึ้นเด้ขอปิดแน่นๆเลยเอา
เอามา
ขอบคุณก่อนขอบคุณด้วยจ้า
เออขอบคุณจ้า
น้องลา น้องลาผู้น่ารักบอบอเอาอีกคำหนึ่งขอบคุณนะจ้า
ขอบคุณนะจ้านางลาวลูกสาวลาวน่ารักจ้า
น้องสาวลาผู้น่ารัก ของเอื้อย เอ
เอามา
้ย
ฉันมันไป อืม
มีมารยาทนะแม่คนน้องนุ่งเปิดขวดเปิดหยังให้
เดี๋ยวได้โอกาสเนาะ
ของมีปัญญาเปิด
เออ มันบ่มีเทื่อเดียวล่ะมันบ่มีเทื่อเดียว
เอา
มันบ่มีเทื่อเดียว
เจ้าเปิดได้ข่อยก็ยอมเจ้าเดี๋ยวเจ้าสิด่าข่อยข่อยก็บ่เคยเครียดเดะเอื้อย
เดี๋ยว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 
เออ
อืม
อุ๊ยเขาเจ้าแห่มาแล้วเอื้อย
แม่นหยัง
เขาเจ้าแห่กฐินมาแล้ว
แม่มานี่มาเมื่อใด ไปแห่ เจ้าแห่มานี่บ่
ว่ารถไอ้การชัยบ่แม่นคนละคัน แห่มานี่ล่ะเห็นบ่คันห่มมัน
เอาเนี่ยก็หิวลงมาให้แล้วก็บ่เห็นสิกินจมอยากแต่หักบ่กิน
เป็นอาหารเก่า
ไปทิม
กล้วยทอดนั่นก็ซื้อ
เออ
แม่ค้านั่นทอดทอดเก่ามาสามมื้อแล้ว
อะไรกันแม่ก็เออ
พี่น้อง ทอดกล้วยประมาณสองมื้อแล้วล่ะซอมมึง
ทำบุญนำเพิ่น เสียบไม่เหมือน
ข้อยจับกล้องอยู่จะไปเฮ็ดไหม
อ่ะ เอานะ มันมีนั่นอยู่มั้ง
เพิ่นแห่เพิ่นเพิ่นแห่
มีแนวเสียบ
แห่กฐินพี่น้อง ไปแม่ไปแจมแม่เอื้อยไปแม่ไปแม่
มันมีนั่นบ่ล่ะ มาเร็วๆ
มีไม้บ่ล่ะ
มีไหมบ่
มันสิไปเฮ็ดหยัง จิ้มก็อยากเฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดนำแหน่พ่อโอ๊ะ
ใจครับ เด้อ รางวัลที่หนึ่งคือกันเด้อ อยู่ดีมีแห้งบุญรักษาครับบุญรักษา
สาธุ
บุญรักษาบุญรักษาครับผมครับผมคุณพ่อ
บ่ม่วนจั่งใดนี่พ่อนี่นางเอกกำลังกินเอ็มร้อยอยู่นี่ <laughs> ให้ข้อยบอกเพิ่นบ่ว่าเจ้าเป็นนางเอกเด้
ยายให้ได้เป็นเด้อ
เอาบ่
สี่ห้าโมงแล้วเด้อ
พอบอกปั๊บเพิ่นก็คืนงานปุ๊บ
โอ้ยมันมีจังตอง
มาทางไหนไปทางนั้นเลยสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่าน้องขึ้นแน่
<laughs> ข้อยสิบอกเลาว่าข้อยสิบอกเพิ่นว่าเจ้า
แต่ของ พร้อมมันนี่ก็ซื้อมาแล้วก็บ่กิน
เอามันบ่มีซ้อนเจ้
อย่ามาเว้า ซ้อนน่ะมีอยู่
เจ้าอย่าติง
เห็นหยังก็ซื้อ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 
อย่าติงถุงแรงหลายมันไข่อ่องป่องแล้วหั้นมันสิแตกระเบิดใส่หน้าเจ้าเดะ
เบิดบอกว่าอย่าซื้ออย่าซื้อยังหยิบเอาอยู่
เอามันหิวนะยาย เจ้ารู้จักคนโมโหหิวบ่ แม่ติ๋มได้แจมนำเพิ่นร้อยหนึ่ง พอได้แจม ฟ้อนจักบาทดูยายฟ้อนจักบาทดู
สี่ถุง
เฮ้เฮ้เฮ้ ฟ้อนดีๆลูกฟ้อนดีๆเอาฟ้อนสมมุติว่าบ้านผือเจ้าแห่นี่เจ้าสิฟ้อนท่าใดเอาเร็วๆบ่เจ้า
ว่านะอย่ามา
บ่เจ้าฟ้อนโอ้เจ้าฟ้อนบ่เป็น
บ่
นี่ล่ะนี่ ลูกฟ้อนดีๆลูกฟ้อนดีๆ เยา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  โอ้ยก็หันมาใส่กล้องนี่เด้อให้เกียรติโทรศัพท์ข้อยแด่
จ้าให้เกียรติด้วยสวัสดีค่ะโทรศัพท์ ไอโฟน ผ่านไปแล้วเด้อจ้าเสียบเด้อ
นี่พี่น้อง
กันบ่ทันต่ออีกเสียบเนาะต้นใหญ่เพิ่นบ่นั่น
พอแล้วเสียบร้อยเดียวพอแล้ว พอได้เจียมพอได้ห้อยได้แขวนนำเพิ่น แล้วแต่ควายน้อยเกียกตุ่มศรัทธา
ต้นเขาเจ้ามาแล้วก็ทาลูกฟ้อนต้อนรับเขาเจ้าบัดนี้
นี่แม่นางเอกนั่งอยู่นี่แม่ นี่พี่น้อง บอกพี่น้องว่ายายสำเราเป็นนางเอกหมอลำ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ยินดอกย้านเพิ่นติดงาน
มาแม่ลิปสติกงามอยู่ไส
โอ้มื้อแลงค่อยเอามันอยู่ไสบุ
นี่ลูกเราไปหาอาบน้ำแล้วไปมาหากินข้าวกินน้ำแล้วบ่
บุญใหญ่ก็คือบุญมหากฐินนั่นเองพี่น้อง แม่ติ๋มออนซอนแบบว่าพ่อแม่พี่น้องอย่าไปเฮ็ดบุญกฐินจั่งซี้
เป็นเด็กน้อยก็ได้พอได้นั่งถ่ายรถเอาเนาะ
อือ ต้นอันนั้นแดงต้นอันเงินต้นกฐิน
เอาจะแห่มากข่อยสิฟ้อนรัด
เอาเจ้าลุกฟ้อนดูเอา อย่านั่งฟ้อนมันบาป ลุกขึ้นดีดี
ส่วนส่วนหนึ่งกองยาวเขาเจ้าบ่ได้เอารถเขาเจ้ากองยาว
มื้อวานนี้รถแห่โอ้ม่วนคัก
อืมเนี่ยเขาเจ้า
เอาลุกแล้วลุกแล้วพี่น้องลุกแล้ว
อยู่บ้านน้องกี้ก็กองยาวกองยาวก็ม่วนเด้อบ่แม่นว่าบ่ม่วนเด้อกองยาวเออบ่ท่าแต่อันนั่นเนาะบ่ท่าแต่อันอันนั้น
แห่มาแล้วพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณ
อ๋อพอดีฟ้อนใส่มาคลิปนี้อยู่นี่บ่
เอาเอาฟ้อนติล่ะพอตั้งกล้องนี่มันสิบสิบกว่านาทีแล้วนี่คนคร้านเบิ่งนี่เฮ้ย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 โอ้ <laughs> คนหยังมาสั่งมักย่องแท้เอาเอาดูยายจะจะจะโอ้โอ้โอ้ยเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเออปาด <laughs> ม่วนหลายเออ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 ปาดคือเต้นงามใช่ปะโอ้คนเกิดมางามแล้วยังเต้นงามอีกว่ะเอาพี่น้องเอ้ยจะจะปาดแอวแม่มาแอวดีแท้ปะบัดหาเต้นนั่นอยู่สาวเต้นมื้อแลงคือจั่งแข็งเกเดเกเดแถวเออเออปาดปาดเจ้าเต้นงามแท้วะ <laughs> โอ้กูปวดหัวอ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official เออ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 ปาด